ไปเปิดกรง
ยายไร พ่อเป็นคนปล่อยไก่ไข่ แม่ เฮ้ยไปแล้ว แมวขี้กัน ไปขี้ตัวแรกไปดู เอ้ย <gasps> ลูกเจอนี่ โอ้โหจับ นะ
โอ้โห เช้ามาก็อย่างนี้เลยนะ
เฮ้ยนี่มาป้อนยาให้เฮ้ย เดินเดิน ยา มาป้อนยา
มามามาวันนี้วันสุดท้ายแล้วมา
มันบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้บอกว่าอะไรจะตาฟ้า
มา วันนี้วันสุดท้าย
เฮ้ยมันเอาลูกแก้วอันเดียวเหรอ
นะ เดี๋ยววันนี้ปล่อยนอกกรงแล้ว
สองอันวะ
ครบเจ็ดวันแล้วลูก สีนวล สีนวลจ้องอะไรลูก สีนวล อ๋อจ้องนก ไปแล้ว เขาอยู่สูงนะ อุ้ยตกใจ ตกใจ ตกใจ เขาไปไหนกันหมดลูก เขาไปนอนที่ไหนกัน พี่ๆน้องๆไปไหนกันหมดลูก ดูที่ใครมาโอ๊ยมากันแล้วมากันแล้วได้ยินเสียง โอ้ยมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว ชาอุ่นเล่นกับน้องหน่อยลูกเอาเอาเอา ชาอุ่นเอ้ย อ่ะมาอีกตัวแล้ว ได้ยินเสียงไม่ได้เลยนะ ไอ้ตัวแล้วลีโอ อ่ะมาอีกแล้ว เอ๊ะเอ๊ะใครเข้าบ้าน เอ๊ะใครแอบเข้าบ้าน ใครเนี่ย
เฮ้ยบอสหามือโดน
โอ้ยลีโอนี่เอง
พาบอสโดน เฮ้ย มือ
อ้าวอ้าว เดี๋ยวพี่บอสจัดการนะพี่บอสมาจัดการหน่อยลูก พี่บอสมาจัดการหน่อย มีผู้บุกรุก
โอ้ผิดเพื่อ ไหนทัจีอ่ะ
เนี่ยไม่รู้ใครสองตัวเนี่ย บุกรุกเข้าบ้าน เนี่ยเนี่ยใครเนี่ยเอ้าปิดประตูได้ไหมอ่ะ บุกรุก ผู้บุกรุก
ซันจิอ่ะ
ใครเนี่ย ข้างในนี่ร้อนนะข้างนอกเย็นกว่านี้
หาจี
อ้าว นี่เข้าทางไหนอ่ะ นี่มาจากทางไหน
ชื่ออะไร แม่ยศตั้งบอส ไม่อยากได้นกมัน
อะไร
ขาเก๊
นู่นไปนู่นแล้ว
ตอนแรกมันมีนกอยู่ประมาณห้าตัวแล้วบางตัวมันใช่ไหมแล้วแล้วบอสดูเสียงดัง